สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการดวงตาพยากรณ์ค่ะนะคะ รายการของเรานะคะก็จะยังคงค่ะพูดถึงในเรื่องของฮวงจุ้ยนั่นเองนะคะ ซึ่งเราเนี่ยได้นำพลังงานธรรมชาติที่มีอยู่จริงค่ะ มาปรับเปลี่ยนแก้ไขนะคะ เพื่อให้บ้านพักอาศัยที่พักอาศัยกิจการร้านค้าของคุณผู้ชมเนี่ยเป็นไปอย่างร่ำรวยเงินทองนะคะ แล้วก็อยู่ได้อย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถรับชมรายการของเรานะคะ ได้เป็นประจำเลยค่ะทาง YouTube Channel นั่นเองนะคะ ก็มีหลากหลายตอนกันเลยนะคะ ให้เลือกได้รับชมกันเลยนะคะ อย่างตอนที่แล้วก็มีบอกไปแล้วค่ะในเรื่องของการหาคู่นะคะ ส่วนวันนี้จะเป็นเรื่องราวอะไรต้องติดตามนั่นเองนะคะ แต่ว่าอย่าลืมเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าช่องทางการติดต่อพูดคุยกับเรานะคะ ก็มีมากมายหลากหลายช่องทางเช่นเดียวกันค่ะสำหรับใครนะคะที่ เป็นสาวกนักแชทนะคะ ก็สามารถที่จะ add ไลน์มาคุยกับเราได้เลยนะคะ พิมพ์ Dragon Eye 191 ค่ะ search ค้นหาชื่อได้เลยนะคะ แล้วก็มาเป็นเพื่อนกับเรานั่นเองค่ะ รวมไปจนถึงนะคะในเรื่องของ SMS ค่ะ ที่หมายเลข 4221144 นะคะ พิมพ์ข้อความของคุณไม่ว่าคุณเนี่ยจะชมเราในช่วงเวลาใด สามารถส่งข้อความมาหาเราได้เลยนะคะ เดี๋ยวทางรายการเนี่ยจะ record ข้อความไว้ให้ แล้วเดี๋ยวจะให้อาจารย์เป็นคนตอบนั่นเองค่ะ พูดถึงอาจารย์นะคะคุณผู้ชมค่ะรายการของเราก็จะต้องมีซินแสผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของฮวงจุ้ยนั่นเองขอต้อนรับเลยแล้วกันค่ะ อาจารย์สมพรบ้านฮวงจุ้ยสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อาจารย์สมพรบ้านฮวงจุ้ยนะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นซินแสที่เรียกได้ว่าเชี่ยวชาญมากเลยค่ะ ในเรื่องของโหราศาสตร์ดวงจีนแล้วก็ฮวงจุ้ยนั่นเองนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมก็ไม่ต้องไปเสียสตางค์เวลาไปจ้างอาจารย์อย่างนี้ปกติต้องเสียเงินใช่ไหมอาจารย์
แน่นอนครับ
แต่ว่าไม่ต้องเสียเงินชมรายการของเราเนี่ยได้ปรึกษากันแบบฟรีๆเลยนะคะ ไม่ต้องเสียเงินให้เปลืองสตุ้งสตางค์ใน สภาวะเศรษฐกิจแบบนี้อาจารย์ใคร
จริงๆไม่ใช่จริงๆแล้วไม่ใช่ว่าอย่ามองว่าเรื่องเสียเงินหรือไม่เสียเงินนะครับแต่ดูรายการเราตอนนี้คุณสามารถใช้ได้รับความรู้ก่อน
ๆค่ะค่ะ ค่ะ
อย่างแรกคือได้รับความรู้ลองไปปรับเปลี่ยนด้วยตัวคุณเองก่อน
ค่ะ
ทำได้ด้วยตัวคุณเองนะครับแล้วพอคุณทำไปแล้วเนี่ยคุณ record
ค่ะ
นะครับส่งช่องทางการ record อะไรต่างๆอย่างที่น้องเขาบอกมาแล้วนะส่งมาทางไลน์หรือคุณทำไม่ได้อะไรต่างๆปุ๊บคุณก็ส่ง SMS ก่อน
ค่ะ
นะครับหรือส่งทางเมลก็ได้
ค่ะ
dragoneye@dragoneye191@gmail
@gmail.com
นะครับคือบางครั้งเนี่ยก่อนที่คุณจะเชิญสินแสเนี่ยเนื่องจากว่าสินแสมีราคาค่อนข้างสูง
นะคะ สูงค่ะ
นะครับแล้วก็ไปเนี่ยคุณก็ยังไม่รู้เลยว่าคุณแก้แล้วมันจะหายขาดหรือเปล่า
ใช
นะค่รับดังนั้นคุณฟังรายการผมนะครับดู YouTube ใจเย็นๆค่อยๆดูนะครับอยากทราบเรื่องไหนส่ง SMS บอกว่าอยากได้หัวข้อเนี่ยตอนนี้ลูกดื้อ ทำยังไงจะแก้ฮวงจุ้ยได้ไหมนะครับหรืออีกกรณีหนึ่งบอกว่าอาจารย์คะตอนนี้ติดต่ออาจารย์ลำบากเหลือเกินถ้าเกิดจะส่งเป็น
ค่ะ
SMS ดวงมาให้อาจารย์วิเคราะห์ไปสักหน่อยนึง
ได้ไหม
จะไปดูทางไหนดี
อ่า
ผมก็บอกว่าไม่เป็นไรเรามี Facebook
ค่ะ
นะครับเดี๋ยว Facebook ขึ้นปุ๊บคุณก็ดูได้เลย
อืม
นะครับตามนี้ตามอะไรต่างๆหรือบอกว่าอาจารย์ตอบเป็นเมลส่วนตัวได้ไหมบอกได้ในเวลานี้นะครับเรายินดีที่จะทำให้เป็นสื่อกลาง สำหรับคนที่เดือดร้อนต่างๆนะครับนะฮะอย่างแรกนะฮะไม่ว่าคุณจะส่งเมลไม่ว่าคุณจะส่ง
ค่ะ
SMS ไม่ว่าจะส่งทางด้านไลน์อะไรต่างๆตามที่น้องเขาบอกไปนะครับยินดีอยู่แล้ว
ได้ค่ะ นะคะเบอร์ SMS ขึ้นอยู่หน้าจอขณะนี้เลยนะคะบาร์ขึ้นให้พร้อมแล้วที่หมายเลข 4221144 นั่นเองค่ะทุกข้อความข้อความละ3บาทนะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะบอกว่าอุ๊ยฉันจะไม่รู้เลยว่าเสียเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะข้อความละ3บาทเท่านั้นคุณผู้ชมสามารถที่จะส่งมาได้เลยยาวแค่ไหนก็ได้เดี๋ยวอ่านให้หมดเลยนะคะแล้วก็ให้อาจารย์สมพรเนี่ยเป็นคนตอบคำถามให้อย่างชัดเจนแน่นอนเลยค่ะนะคะอย่างวันนี้ล่ะคะอาจารย์ขาวันนี้ในส่วนเรื่องวันนี้ตอนวันนี้ที่เราอยากจะพูดคุยกันอาจารย์วันนี้
ครับผม คือวันนี้เราเลือกเรื่องที่น่าสนใจมาอีกเรื่องหนึ่งก็คือการเลือกอพาร์ตเมนต์และคอนโด
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าคุณจะซื้อหรือคุณจะเช่านะครับตอนนี้เอาใจคนระดับกลางๆ
บางคนบอกว่าคิดจะซื้อคอนโดไว้ให้เช่าคิดจะซื้อคอนโดไว้ขายต่อหรือบางคนคิดว่า
ครับ
หนูกำลังจะเข้ากรุงเทพค่ะอยากจะมาเช่าคอนโดอยู่เพื่อทำงาน
ครับผม
วันนี้มีคำตอบใช่ไหมคะอาจารย์นะคะ
ใช่ครับ ไม่ใช่เพียงอย่างเดียวนะครับบางคนบอกว่าเรายังไม่มีเขาเรียกยังไม่มีรายได้ที่จะซื้อเราต้องจำเป็นต้องเช่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเช่าคอนโดยังไงเช่าอพาร์ตเมนต์ยังไงที่จะทำให้เราเนี่ยอยู่แล้วมีความสุข
ค่ะ
มีการเงินที่ดีขึ้น
อืม
การงานตำแหน่งหน้าที่การงานวันนี้ถ้าคุณดูในรายการนี้รับรองคุณได้คำตอบ
อื
นะเพราะว่าผมจะค่อยๆอธิบายทีละอย่างในการเลือกคอนโดที่ดี
ม ค่ะ
ในการเลือกห้องที่ดี ในการเลือกตำแหน่งที่ดี
ค่ะ
นะครับแล้วอย่างแรกก็คือว่าถ้าเราเลือกตำแหน่งที่ดีแล้วการนอนไปแล้วสำคัญกันหมดทุกอย่างคุณจะเริ่มมีความก้าวหน้าขึ้น
อื
นะต่อไปพอคุณพอใจห้องนี้
ม ค่ะ
คุณก็ขอเจ้าของห้องซื้อต่อได้
ซื้อต่อ ก็ได้เลยนะคะไม่ใช่ปัญหาเลยนะคะย้ำกันสักนิดนึงแล้วกันค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่อยากจะติดต่อเรานะคะในส่วนของเรื่องแอปพลิเคชัน
นะครับ
LINE ก็ได้นะคะถ้าเป็น LINE เนี่ยค้นหาชื่อได้เลยค่ะที่ Dragon Eye 191 ตามที่ขึ้นอยู่นี้เลยนะคะ DRAGONEYE 191 นั่นเองค่ะแล้วก็รวมไปจนถึง SMS นะคะที่หมายเลข 4221144 นะคะข้อความละ3บาทค่ะคุณผู้ชมบางท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ก็เป็น YouTube อ่ะฉันชมตอนเวลาตี 4อาจารย์จะมาตอบปัญหาให้ไหมนะคะคุณผู้ชมไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นเลยนะคะคุณผู้ชมส่งมาแล้วทาง รายการของเราเนี่ยมี record อยู่แล้วนะคะพอ record แล้วก็เราก็จะมาตอบให้คุณผู้ชมเลยนะคะแล้วก็มีอีกนะคะสำหรับใครที่อยากจะแบบส่วนตัวไงอาจารย์บอกว่าไม่อยากจะคุยกับใครนะคะนี่เลยค่ะ dragoneye191@gmail.com นั่นเองค่ะนะคะวันนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเลยดีกว่าอาจารย์
คือต้องเพิ่มอีกนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ส่งเมลส่งอะไรต่างๆคือ
ค่ะ
SMS เนี่ยมันเป็นข้อความอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับ มันจะมีข้อช่องทางในการติดต่อที่ดีก็คืออย่าง LINE เนี่ยนะฮะแต่
อ่า
LINE เนี่ยพยายามนะครับเน้นนิดนึงคือ D ตัวแรกเนี่ยเป็นตัวใหญ่
ใช่ค่ะ
Dragon Eye 191 ถ้าทีมงานขึ้น
ค่ะ
title ได้อยากให้ขึ้นอีกสักครั้งหนึ่ง
อ่า
นะครับเพื่อจะให้คนท่านผู้ชมเนี่ยที่ดูทาง YouTube เนี่ยจะเห็นชัดเจนว่า
ค่ะ
Dragon Eye ของเราเนี่ยนะครับเป็น Dragon ตัว
เป็นตัวดีใหญ่
D ใหญ่
อ่า
นะเดี๋ยวบอกว่าเอ๊ะ search หาไม่เจอ
ไม่เจอ
นะครับเพราะตอนนี้เรายังไม่ได้ทำ QR code ให้อีกอันนึง
<laughs> ค่ะค่ะค่ะ
นะครับเดี๋ยวทีมงานคงจะจัดให้ในเรื่องนี้
อ่า
นะครับเพราะว่าถ้าคุณทำเนี่ยในการส่งไลน์มาเนี่ยคุณจะส่งภาพมาได้ นะครับ
ค่ะ
นะฮะหรือส่งข้อความที่คุณอยากรู้อยากอะไรต่างๆได้สะดวกสำหรับคนที่ เป็นสาวกทางด้านนี้กับอีกอันนึงอีกกลุ่มหนึ่งก็คือบอกว่าเราไม่ถนัดเราอยากจะถ่ายรูปแล้วส่งเป็น เมล
อ่า
นะครับก็
เราไม่เล่นไลน์เราเล่นอีเมลได้ไหมนะคะเราก็มีอีเมลไว้รองรับเช่นเดียวกัน
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
นะคะ
เพราะว่าบางทีเนี่ยเพื่อนฝูงบอกว่ามีรายการแบบนี้แล้วเราไม่อยากติดตามเราดูอะไรแล้วเราไม่ค่อยเข้าใจ
ชื่อคล้ายๆกันค่ะ อ่า
อยากถามเลยดีกว่า
ค่ะ
ส่งเรื่องราวต่างๆของคุณมาตามนี้เลยนะครับไม่ว่าไลน์ไม่ว่า
ใช่ค่ะ
Dragon Eye หรือบอกว่าอาจารย์ช่วงนี้เดือดร้อนมากเลยอยากจะถามดวง
อ่า อ่า
อ้าวผมก็บอกว่าไม่เป็นไรก็ถามดวงก็ส่งมาได้เรามี record
วันเดือนปีเกิดได้เลยนะคะ
ใช่แต่เราจะตอบให้เนี่ยเราจะตอบได้บน Facebook
อ่า
ตาม ข้อมูลหรืออาจจะตอบได้ในส่วนของ LINE ที่คุณส่งมาหรือตอบทางกลับกันในทางที่เป็นเมลนะครับเพราะว่าเราเป็นช่องทางที่สะดวกในการติดต่อหากัน
ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง
นะครับ
นะคะก็สะดวกช่องทางไหนคุณผู้ชมอย่างที่บอกไว้นะคะติดต่อเราได้ง่ายๆหมดเลยนะคะหรือว่าจะเดินมาที่สถานีเลยไหมอาจารย์มาให้อาจารย์ดูเลยได้ไหม
ก็ได้เพียงแต่ว่าผมมาไม่แน่นอนนะ
<laughs> ต้องนัดก่อนล่วงหน้านะคะ
ใช่ครับผม
โอเคค่ะอาจารย์เดี๋ยววันนี้เรามาพูดถึงในเรื่องของอพาร์ตเมนต์แล้วก็คอนโดกันดีกว่าค่ะ
ครับผมคืออย่างนี้ก่อนอื่นที่เราจะเลือก สิ่งอะไรก็แล้วแต่นะครับทางฮวงจุ้ยเนี่ยจะคำนวณก่อนในเรื่องแรกก็คือเส้นทาง นะครับ การที่เราจะเลือกคอนโดนะครับอพาร์ตเมนต์นะครับเขาจะคำนวณก่อนเรื่องที่หนึ่งก็คือคุณต้องดูก่อนเขาเรียกว่าสายน้ำบางคนบอกว่าเอออาจารย์ดูแล้วไม่เข้าใจไอ้คำว่าสายน้ำเนี่ยปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
เราไม่ได้คิดอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าสายน้ำก็คือถนนนั่นเองเขาเรียกถนนเทียม
อ๋อ
นะครับสมัยก่อนเนี่ยเราสัญจรกันเนี่ยเราใช้อะไร
ใช้น้ำใช้พายเรือ
ทางใช้ คลองพายเรือผ่านคลองผ่านแม่น้ำนั่งเรือ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็เดินเอาอืม
แล้วก็เดิน
ใช่ค่ะ
นะครับก็คือเส้นทางเดินตามร่องสวนอะไรต่างๆแต่ปัจจุบันเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
สิ่งแรกที่คุณจะต้องเลือกก็คือถนนที่คุณจะเข้าไปหาตัวอาคารของคุณ
อืม
นะครับอพาร์ตเมนต์ของคุณไม่ว่ามันจะ10ล้าน20ล้าน30ล้าน40ล้าน
อืม
หรือ100,000 200,000 300,000 หรือคุณจะเช่าเดือนละ 1,200 1,300 1,400 นะครับสำคัญที่สุดก็คือทางเดินที่คุณจะเข้าไปหาคอนโด
อ่า อืม
นะครับกรณีแรกที่คุณควรจะพิจารณาก็คือว่าจากถนนใหญ่ นะครับก็คือคุณลงป้ายรถเมล์ปุ๊บหรือคุณขับรถเข้าไปปั๊บมีการคดเคี้ยวหรือเปล่า
อื
คดเคี้ยวเหมือนงูนะครับ
ม ค่ะ
เอาแบบคดเคี้ยวเหมือนงูเลยนะเดินไปเลี้ยวไปเลี้ยวมาเลี้ยวไปเลี้ยวมาเนี่ยพวกนี้เขาบอกว่าคอนโดเนี่ยอยู่กันแบบไม่จริงใจ
อืมหมายถึงว่าทางเข้าเหรอคะอาจารย์แบบเข้าซอยไปลึกมากแล้วก็แบบว่าคดเคี้ยวเลี้ยวรถอย่างเงี้ยเหรอคะอาจารย์อ๋อ
นะฮะหรือ ใช่ใช่ ถูกต้องถูกต้องนะครับหมายถึงว่าคุณจะไปอยู่กับเขาเนี่ยคอนโดเนี่ยคุณจะได้คนที่ไม่จริงใจกับเขา
อืม อื
หรือเขาไม่จริงใจกับคุณ
ม ค่ะ
คุณจะซื้อปุ๊บคุณอาจจะถูกหลอกตั้งแต่แรกเลย
อ๋อ
นะครับ นะอันนี้คือส่วนหนึ่งที่คุณจะต้องพิจารณาแล้วคืออันนี้คือเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นจริงแต่ที่คอนโดที่เราทำมาให้ภาพให้คุณเห็นเนี่ยมันเป็นคอนโดที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบ
ค่ะ อ่า
แล้วก็ถนนหนทางเป็นเส้นตรง
ค่ะ
เส้นตรงหมายถึงว่าการมีน้ำใจการทำธุรกิจที่เกิดกัน
จริงใจกันว่าง่ายๆเถอะเป็นคนตรงๆจริงใจซึ่งกันและกันอย่างนี้
ใช่ ใช่ แล้วก็มันจะเป็นเรื่องของการแข่งขันเขาถนนที่ตรงขึ้นมาเนี่ยหมายถึงว่าคุณจะเปิดธุรกิจในการแข่งขัน
ค่ะ อ๋อ
เพราะว่ามันเห็นชัดเจน
ค่ะ
นะเนี่ยเราพูดถึงถนนก่อน
ค่ะ
นะครับถ้าคุณบอกว่าอาจารย์บ้านหนูไม่ใช่คอนโดหนูอพาร์ตเมนต์หนูเนี่ยที่หนูจะซื้อเนี่ยใกล้รถไฟฟ้าดีไหม
อ่า
เขาบอกว่าใกล้รถไฟฟ้าคุณจะต้องคำนวณต่อไปอีกว่าคุณจะเลือกทางขึ้นหรือทางลง
ค่ะว่า อืมทำไมอาจารย์มันส่งผลยังไงขึ้นกับลงต่างกันยังไงคะ
ถูกไหมฮะ คุณต้องคิดอย่างนี้ก่อนเวลาคุณขึ้นเนี่ยก็แสดงว่าเช้าเช้าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าเกิดคุณอยู่ในทางขึ้นใช่ไหมคุณสะดวกในการขึ้นทางลงมันจะเปี่ยวไหมยามค่ำคืน
อืม อ๋อ
คุณต้องคำนึงด้วยเพราะว่าเวลาเกิดคุณเลิกงานตอนเช้าเนี่ยมันแข่งกันอยู่แล้ว ใช่ไหมฮะจะรีบไปทำงานคุณรีบไปปึ๊บปึ๊บคุณก็วิ่งขึ้นรถ
ค่ะ ค่ะ
แต่ขากลับไม่มีใครลงสถานีนี้เลย
อ๋อ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ไปลงสถานีอีกใกล้ที่สุดอย่างเงี้ยไม่ work
อ๋อ
นี่พูดถึงทางขึ้นทางลงนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ยังไม่เกี่ยวกับสะพานลอยอะไรต่างๆนะครับเพราะว่าการที่ผมบอกเอาปัจจัยภายนอกมาดูก่อนที่คุณจะเลือกซื้อหรือเลือกเช่า
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
นี่คือข้อสำคัญในข้อแรกที่คุณจะต้องวิเคราะห์พิจารณาพอทางโค้งเสร็จแล้วสะพานแล้วใกล้รถไฟฟ้าแล้วนะครับคุณต้องพิจารณาต่อไปแล้วครับต่อมานี่คือเรื่องของการว่าก่อนที่คุณจะซื้อก่อนที่คุณจะเช่าดูซอยมันเนี่ยจากถนนใหญ่มาเล็กลงเล็กลงเล็กลงเมื่อกี้เราบอกว่าโค้งซ้ายโค้งขวาเลี้ยวไปเลี้ยวมา
อืม
ไม่จริงใจเขาบอกว่าจากปากซอยมาใหญ่สมมุติ8เมตร
อืม ค่ะ
นะครับเข้าไปเลี้ยวโค้งสักนิดนึงก็ยัง8เมตร
ค่ะ
มาอีกสักหน่อยนึงเหลือ4เมตรเหลือ2เมตร
ค่อยๆเล็กลงเรื่อย
สุดท้ายคุณต้องข้ามสะพาน
ๆอืม
แล้วเข้าไปเหลือซอยเนี่ยประมาณเมตร20อย่างเงี้ยคอนโดแบบนี้เขาเรียกว่าคอนโดยาจก
อ๋อ
คุณยิ่งอยู่ไปยิ่งอยู่เนี่ยนะเขาเรียกว่าการเงินไม่ดี
อ๋อเหรอคะ
นะครับเขาบอกว่าถ้าคุณปลูกขึ้นมาเนี่ยสมมติว่ามี100หลังคาเรือนหรือ 100ห้อง
ค่ะ ค่ะ
มันอาจจะมีคนรวยอยู่ได้ประมาณหรือคนที่ประสบความสำเร็จอยู่ได้เนี่ยประมาณสัก20ห้อง
อ
อีก80 ห้องไม่ดี
ืม อื
อ้าวทำไม
ม
ยังมีคนดีอีกเหรอ
เออใช่อาจารย์นั่นสิอืม
ถูกไหมฮะคำถามเพราะเขามีดวงที่สำคัญอยู่ดวงถ้าเกิดช่วงนั้นเขาดีปุ๊บเนี่ยเขาก็จะหาเงินปุ๊บแล้วก็ไปอยู่ที่อื่น
อืม ค่ะ
ก็ปล่อยห้องเป็นห้องร้าง
อ๋อ
ดังนั้นห้องพวกนี้จะร้างเยอะ
ค่ะ
คุณลองไปสังเกตดู ดังนั้นห้องแบบนี้ไม่ควรเช่าโดยเฉพาะคนที่บอกเป็นหาเช้ากินค่ำเป็นพนักงานประจำ
อืม
อย่าคิดอย่างเดียวว่าโอ้ยราคาถูก
ถูกไงอาจารย์
นะบางคนบอกโอ้ถูกจริงๆเลยเราอยู่แฟลตคลองจันทน์นี่ราคาถูกถูก
<laughs>
บางหมวดไม่ดี
ค่ะ
นะครับหลังจากที่คุณพิจารณาตรงถนนทางเข้าสะพานรถไฟฟ้าแล้วคุณต้องพิจารณาต่อไปนะครับกฎเกณฑ์ง่ายๆของคุณก็คือว่าในตอนรูปทรงของตัวตึกตอนนี้รูปทรงของตัวตึกยังผมยังไม่พูด
ค่ะ
แต่ผมจะพูดในสิ่งที่คุณจะต้องคอยดูว่าอย่างคอนโดเนี่ยนะที่ตามภาพที่เราขึ้นมานี่นะ
ค่ะ
เป็นหลังใหญ่สี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปทรงเนี่ยตามนี้หมด
อ่ะ โมเดิร์นเลยอาจารย์ค่ะ
ถูกไหมฮะ เราต้องพิจารณาต่อมาเรื่องแสงผมบอกแล้วแสงสีเสียงในทางฮวงจุ้ยมีส่วนสำคัญทั้งนั้น
ค่ะ
ห้องที่คุณจะเลือกคุณอยู่ทางไหน ทิศตะวันออกทิศตะวันตกทิศเหนือทิศใต้ สำคัญกับการเลือก สำคัญในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าสำคัญในเรื่องของการของอายุของคุณอย่างเดียว
ค่ะ
หรือดวงของคุณ ตรงนั้นผมคิดว่าเป็นเรื่องไม่ make sense
อืม
ในการเลือกห้องให้ตรงกับดวงเนี่ย ผมถ้าเกิดคุณเป็นผู้หญิงโอเคตรงกับคุณสามีคุณก็ไม่กลับบ้าน
ค่ะ
เพราะตรงกับดวงคุณไม่ตรงกับดวงสามี
<laughs> อ๋อ
ใช่ไหมจะซื้อสองห้องก็ไม่ไหว
<laughs> นั่นน่ะสิคะต้องแบบขากึ่งกลางของกันและกันใช่ไหมอาจารย์อย่างเงี้ย
ถูกไหมครับ ถูกถูกดังนั้นเวลาเราคำนวณนี่นะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางที่เข้ามา ก่อนที่เข้าอพาร์ตเมนต์คุณต้องดูต่อไปซอยมันเล็กลงเล็กลงไหม
อืม
ผ่านสิ่งอะไรต่างๆนะครับผ่านถนนคูคลองต่างๆด้วย
อืม
นะครับแล้วก็ดูซิว่า คอนโดเนี่ยมันสูงเป็นตะหง่านคนเดียวหรือเปล่าเมื่อกี้ที่เราดูภาพใช่ไหมฮะมันสูงตะหง่านคนเดียวรอบข้างเนี่ยเป็นสลัมหรือเปล่า
อ
เพืราะนั่นหมายความว่าถ้าคุณมีสลัมอยู่ในใกล้ๆคอนโดคุณ
ม
นะครับคุณจอดรถบางทีอาจจะมีผู้ที่หวังดีของคุณมาหยิบยืมของคุณไปใช้
ค่ะ อ๋อ เพราะว่าพวกคน กลุ่มประเภทนี้เขาก็อาจจะขัดสนบ้าง แล้วก็อาจจะมีการมาปล้นบ้างมาทุบกระจกรถนำของไปอะไรอย่างนี้ทำให้เราก็อยู่แบบไม่สบายใจด้วยอาจารย์
แน่นอน ถูก ถูก ครับ ใช่
ใช่ไหมคะอืม
คือผมพูดมาเนี่ยผมพูดแต่ปัจจัยภายนอกนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะพูดปัจจัยภายในยังไม่ต้องรีบร้อนใจเย็นๆ
ค่ะ ค่ะได้เลย
คือเรามองก่อนที่เราเลือกตัวคอนโดเนี่ยนะครับหรือเราเลือกอพาร์ตเมนต์เนี่ยนะบางทีวันนี้บอกว่าโอ้อพาร์ตเมนต์ข้างนอกนี่สวยราคาดี
อืม
นะใกล้รถไฟฟ้าทางเข้าทางออกดีโอ้โหแต่ด้านหลังของคอนโดนี่นะ
อืม ค่ะ อืม
ครับโทษทีครับเป็นสลัมหมดเลย
อืม
นะครับอย่างเงี้ยไม่ดี
เป็นชุมชนที่
นะครับ
ไม่ดีเท่าไหร่อะค่ะ
ถูกเพราะว่าถ้าคุณเป็นชุมชนเมื่อไหร่ปุ๊บสิ่งนั้นก็คือหมายถึงว่า ของคุณอาจจะมีการหายคุณตากของอะไรมาลมปลิวไปบ้านปุ๊บเขาบอกว่าเป็นของของเขา
เป็นไม่ได้อาจารย์ใช่
ถูกไหมฮะถูกไหมฮะดังนั้นเราก็ต้องดู
เพราะว่าของจะร่วงบ่อยไงอยู่คอนโดค่ะ
ใช่ไหมครับ หรืออีกอันหนึ่งคือคุณไปอยู่ในระหว่างนั้นคือตึกของคุณใหญ่จริงแต่ข้างๆรอบข้างเป็นตึกหมดเลย
อืม
ตึกที่คุณค่อนข้างเหมือนกับคนมีคนแอบดูอะ
อ๋อเหมือนแบบว่าเราจะทำอะไรก็แบบเหมือนมีห้องนั้นมองอยู่ห้องนี้มองอยู่อะไรเงี้ยอาจารย์
นึกออกไหมครับ ใช่ ดังนั้นต้องคอยดูด้วยคือการเลือกตึกเห็นไหมครับตอนนี้อาคารเนี่ยนะมันจะเป็นตัวบอกเราว่ารูปทรงแบบไหนถึงจะสวยงามอะไรต่างๆนะครับเวลาเราเลือกตัวอาคารเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นคอนโดคือผมบอกแล้วทางเข้าทางออกนะครับดูสะพานนะครับ
ค่ะ อืม
ดูเวลานั่นมันมีสิ่งกีดขวางอะไรตัวตึกนี้เปล่านะครับหรือเปล่านะครับแล้วก็ต่อมาก็คือ
อืม
ก่อนที่เราจะตัดสินใจเราจะเลือกอะไรต่างๆปุ๊บดูสีสันด้วย ความ modern ของมันความทันสมัยของมันมันมีผล มันดูแล้วมันดึงดูดหรือเปล่า
อืม
นะครับบางคนตึกเนี่ยบางๆเลยตึกบางตึกนะครับ
ค่ะ
แล้วบางตึกนี่ก็โอเคเลยนะครับยกตัวอย่างอย่างตึกอันนึงขอเอ่ยนามนะครับ ไม่ทราบว่าทางทีมงานคงสงสัยเดี๋ยว
มีหรือเปล่า <laughs> เตรียมภาพไว้หรือเปล่าโอเคไม่เป็นไรค่ะ
แม่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือตึกตึกหนึ่งนะครับชื่อเหมือนสนามมวยนะครับ
โอเคค่ะโอเคเข้าใจ
นะฮะ นะครับ เวลานั่นเขาสร้างตึกเนี่ยบางบางบางและยาวเป็นเหมือนกับสี่เหลี่ยมผืนผ้า
อืม
ตึกเขาเนี่ยค่อนข้างโอเค นะครับเพียงแต่ว่าทางเข้าทางออกเนี่ยบางทีแคบ
อ๋อ
การแคบหมายถึงการทำมาหากินผมบอกว่าตัวตึกบอกว่าเอ๊ะเหม่งตึงข้างหน้าสั้นเราเคยเรียนเรื่องฮวงจุ้ยกันมา
ค่ะ ค่ะ
เหม่งตึงคุณพวกคุณบอกว่าเออไม่เข้าใจเลยเหม่งตึงคือ ลานรับพลังด้านหน้าของตัวตึกของตัวอาคาร
ค่ะ ค่ะ
หรือลานจอดรถก็ได้
อ่า
นะครับด้านหน้านี่นะครับเขาบอกว่าเป็นลานที่รับพลังงานถ้าลานนี่มันแคบมันสั้นหรือมันเบามันน้อย พวกนี้ไม่ดี
อืม
นะครับ อันนี้คือข้อสำคัญนะฮะเพราะว่าคุณจะหาเงินไม่คล่องหลังจากคืองี้เปรียบเทียบง่ายๆคือถนนใหญ่ปุ๊บเจอซอยซอยเหมือนถึงแม่น้ำ ที่จะมาหานี่ก็คือแหล่งเงินนะที่คุณจะมาวิ่งมาหาตัวบ้านคุณเนี่ย
ค่ะ
นะครับนะ ต่อมาก็คือพอถ้ามันเจอคอสะพานพวกนี้จะเริ่มดูทุนโดนกัก
อื
นะแล้วถ้าเกิดมันไม่มีแหล่งรับพลังงานหรือรองรับอีกพลังงานพวกนี้มันจะหายไปเลย
ม
เช่นพอคุณเจอปุ๊บเกิดอ่างง่ายๆนะครับคุณวิ่งมาจากถนนใหญ่ลงมาเป็นถนนวิ่งมาเรื่อยๆคดเคี้ยวอะไรต่างๆพลังงานมันก็เริ่มจะตายเจอคอสะพานปืดเข้าตัวคอนโดเลย
อืม อ๋อ
อย่างเงี้ยโอกาสที่ตึกเนี้ยจะล้างเยอะ
ค่ะ
ดังนั้นก่อนตัดสินใจซื้อคุณไม่ต้องรีบซื้อแล้ว
แต่อย่างที่สิ่งหนึ่งที่อาจารย์บอกเกตสังเกตเห็นนะคะที่เป็นคอนโดที่เป็นชื่อสนามมวยที่อาจารย์ว่าเขาจะสร้างแบบเยอะไงอาจารย์แล้วทำให้เหมือนเราเปิด
อืม
ระเบียงไปอันนี้คือคอนโดเพื่อนเลยนะคะเปิดระเบียงไปเจอบ้านตรงข้ามอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่สะดวกใจที่เราจะซักผ้าตากนู่นตากนี่หรือว่าจะแบบวันดีคืนดีอยากจะนุ่งกระโจมอกออกมาอะไรเงี้ย
ครับ อืม คือการอยู่คอนโดเนี่ยเราต้องเข้าใจอย่างนี้อยู่แล้วนะครับว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันต้องดูว่าฝั่งตรงข้ามเป็นตึกสูงหรือเปล่า
ค่ะ อืมแล้วราคามันจะถูกกว่าถ้าเกิดว่าเป็นด้านสระว่ายน้ำหรืออะไรเงี้ยมันจะแพงกว่า
อืม
ใช่ไหมคะอาจารย์อืม
ใช่ครับ คือมันเป็นแบ่งเป็นส่วนอยู่แล้ว แบ่งเป็นโซนอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นด้านหน้ามันก็เหมือนผู้หญิงอะนะ
อืม
ผู้หญิงก็ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง
ค่ะ
ถูกไหมด้านหน้าก็จะทำให้สวยงาม มีสระน้ำมีลานจอดรถ มีสนามหญ้า มีอะไรต่างๆ เวลามองออกมาตรงนี้เขาเรียกว่าวิวที่เขาต้องการจะขายเพิ่มขึ้น
ค่ะ
แต่ด้านหน้าอีกส่วนหนึ่งก็ได้ ก็ที่เป็นด้านข้างของเขาที่มันมีไอ้ฝั่งด้านนู้นเนี่ยที่เราเลือกตึกด้านนู้นเนี่ยเราต้องดูว่ามันมีตึกสูงด้วยหรือเปล่า
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดมันมองเป็นวิวทั่วๆไปว่ามองวิว
อืม
เขาเรียกกว้าง นะมองแล้วเหมือนกับจอหนังที่ เขาเรียกดูภาพสวยๆเนี่ยเมืองอ่ะเขาเรียกภาพเมืองอ่ะนะครับ
ค่ะ อ๋อ
อย่างเงี้ยดี
อ๋อดูแบบวิวแบบพาโนรามาอย่างเงี้ยเหรออาจารย์
คือแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยเวลาเขาเลือกคอนโดเนี่ยเราต้องบอกว่าตึกเนี่ยมันเป็นตัวตึกสูงอาคารสูง
ค่ะ ค่ะ
ต่างๆเนี่ยบางครั้งเราไปเลือกฝั่งริมน้ำไม่ได้ เราก็ต้องมาเลือกฝั่งทางด้านวิวที่เป็นวิวเมือง
วิวไฟไฟหน่อย
ใช่ไหมฮะแต่ว่าความแตกต่างก็จะแตกต่างกันแล้ว
ค่ะ
แล้ววันนี้ผมยังมีต่อไปไม่ต้องห่วงนะครับ เลือกชั้นเลือกอะไรต่างๆ
โอ้มีหมดเลยเหรออาจารย์
เราเตรียมไว้หมดเตรียมพร้อมไว้หมดนะครับแม้กระทั่งทางเดินภายใน
โอเค ดีจัง
แล้วแม้ก็จะมีคำถามอีกเรื่องว่าฮวงจุ้ยเขาบอกว่าเขานับชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3จำเป็นไหมเราต้องเลือกตามธาตุของเราอะไรอย่างเงี้ย
โอ
มีหมดวันนี้ผม้พูดให้แบบแจ่มแจ้งแดงแจ๋เวลาคุณจะเลือกซื้อหรือคุณจะเลือกเช่า หรือคุณจะเลือกเข้าไปอยู่เนี่ยเคลียร์ทั้งหมด
นะคะโอเคค่ะนะคุณผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหนนะต้องติดตามนะคะแต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วกันค่ะนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ
นะครับ